ครับผม
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับรถแห่โต้งซาวนะสวัสดีครับพี่ครับผมเดี๋ยวแนะนำเลยครับผมว่ามาจากที่ไหนครับผม
สวัสดีครับผม ผมรถแห่โต้งพาวเวอร์ซาวด์นะครับมาจากอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับผม
โอ้โหจังหวัดสุรินทร์นะครับมาไกลเลยนะครับเป็นรถแห่มินิบัสนะครับผม
ครับผม ครับ ใช่ครับรถแห่มินิบัส
ใช่ผมเดี๋ยวพี่แนะนำเลยนะครับว่าระบบใน system ของรถแห่พี่มีอะไรบ้างครับเอาตั้งแต่ตู้ลำโพงเลย
อ๋อ ตู้ลำโพงก็จะเป็นตู้เทอร์โบ 18 นิ้วครับตู้ 18 นิ้วของ
เทอร์โบ 18นิ้วเนาะกี่ใบครับพี่ด้านหน้า
ก็หน้า 6 หลัง 6 ครับ
หน้า6หลัง6นะครับส่วนเสียงกลางนะครับพี่
ใช่ครับ ส่วน เสียงกลางก็หน้า 6 หลัง 6 เหมือนกันครับ
หน้า6หลัง6เห็นแวบๆมีด้านข้างด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ มีข้างยิงข้างด้วยครับมันไม่ได้อรรถรสในการเล่น
เอามีข้างด้วยยิงข้างด้วยนะครับ นะครับ
ครับ
สำหรับขุมพลังแล้วก็อุปกรณ์นะครับเป็นของเราใช้อะไรบ้าง
ขุมพลังก็จะเป็น power tap
Power Tap เนาะครับผม
power tap ละครับ ส่วนเครื่องปั่นไฟก็จะเป็นเซตประกอบครับผม
เป็นเซตเครื่องปั่นประกอบใช่ไหมครับตัวนี้
เครื่องปั่นประกอบครับผม
กี่กิโลวัตต์ครับพอจะทราบไหมครับ
27 kVA ครับผม
27 kVA นะครับ
ครับผมใช่
สำหรับ processor ก็เป็นมารานี่เนาะตัวนี้มารานี่นะครับเป็นรุ่นอะไรครับพี่
มาแล้วนี่ครับผมใช่ครับมาแล้วนี่ เป็น RTA ครับผม
RTA นะครับเป็นมารานี่
ใช่ครับ
RTA
ครับผม
แล้วก็มิกเซอร์ครับผม
Mixer X32 ครับ
X32 เนาะโอเคนะครับก็ถ้าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ
ครับผม ครับ
สนใจอยากจ้างรถแห่นะครับทางด้านโต้งนะครับผมก็ติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับพี่
ทางเพจนะครับแฟนเพจก็รถแห่มินิบัสโต้งพาวเวอร์ซาวด์ครับ แล้วก็หรือทางช่องทาง
นะครับ
เฟซบุ๊กส่วนตัวก็โต้งพาวเวอร์ซาวด์เลยครับผม
โอเคนะครับใครได้ยินแล้วนะครับขอบอกเลยว่าน้ำเสียงนะครับไม่เป็นสองรองใครนะครับก็มีการงานจ้างได้เลยนะครับก็ขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับก็
ครับผม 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 ครับครับ
ขอได้ไล่เรื่องผลงานเพลงค่ะก่อนสลับสับเปลี่ยนกับศิลปินท่านต่อไปก็แล้วกันค่ะ ผัวเผลอผัวเผลอแล้วเจอกันสละลา เผลอแล้วพอเจอกับน้องมันผิดมองผิดคิวตามสารบ่หวังใดอายแต่ขอใดแค่น้อง เกิดมาจากนี้รู้ดีว่าเป็นเวรเป็นกรรม ผิดศีลธรรมแต่จะทำไงได้